สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับอ้น by WinnieGadget นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสอนวิธีการ รีเซ็ตกับ รีเซ็ตเจ้าตัว กล้อง SebO MARU นะครับ กับวิธีการเสียบสาย power เขานะครับวิธีที่เสียบที่ถูกต้องยังไงนะครับ แล้วก็วิธีรีเซ็ตตัวกล้องรีเซ็ตที่ถูกต้องรีเซ็ตยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้น ขั้นต้นกันก่อนนะครับ ก็คือตัวเสียบ สาย power นะครับ ตัวช่องจะอยู่ด้านหลังนะครับผมอ่าเนี่ยครับ ตัวสาย ดี ซี นะครับ ห้า วี นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็คือถ้าตามภาษาของเราเรียกทั่วไปก็คือสายไมโครนั่นเองนะครับ หัวไมโครนะครับอ่าเสียบให้ถูกต้องคือเสียบหันช่องด้านบนออกตามรูปเลยนะครับ ให้สังเกตที่รูปช่องตัวเสียบนะครับ จะเป็นช่องแบบนี้นะฮะอ่าให้หันสายให้ถูกต้องนะครับ ถ้าถ้ามันกลับด้านมันจะเสียบไม่เข้านะครับ เราก็อย่าไปฝืนมันเข้าไปนะฮะ ให้เราหันข้างที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับอ่าพอเสียบเข้าไปปุ๊บมันจะเข้าไปแบบลักษณะนี้นะครับ อ่านะครับผมง่ายๆครับเหมือนกับเราชาร์จโทรศัพท์ครับ ถ้าเราเสียบเข้าไปแบบตรงช่องมันก็จะเข้าไปโดยตรงนะครับผม ครับขั้นตอนที่สองนะครับ วิธีการรีเซ็ตนะฮะเราจะรีเซ็ตเจ้ากล้องตัว SebO MARU นี้รีเซ็ตยังไงนะครับ ตัวกล้องนะครับเขาจะมีช่องรีเซ็ตหรือปุ่มรีเซ็ตเนี่ยจะอยู่ เป็นช่องอยู่ด้านบนนะฮะให้สังเกตข้างๆที่ช่องใส่เมมนั่นแหละครับอ่าข้างๆช่องใส่เมมตรงนี้นะฮะ ที่เป็น รูช่องตรงนี้นะครับผม จะอยู่บนกล้องนะครับข้างๆช่องใส่เมมนะฮะวิธีรีเซ็ตก็คือในกล่องจะมีเหล็กรีเซ็ตให้เข้าไปแบบนี้นะฮะเจ้าเหล็กตัวนี้นะฮะ
Please configure camera by A P hotspot or scanning code.
อ่า ช่องเหล็กตัวนี้นะครับ ให้เสียบเข้าไปตรงช่องรีเซ็ตครับ ประมาณครึ่งเซนนะครับไม่ต้องดันแรงจนเกินไปนะครับ เพราะว่าดันแรงเนี่ยมันอาจจะทำให้ปุ่มรีเซ็ตเสียได้นะครับชำรุดได้นะครับ แล้วเวลาเรารีเซ็ตนะครับ เรากดเข้าไปปุ๊บให้กดค้างไว้ประมาณสามวินะครับ ให้มีเสียงพูดเสียงพูดนะครับขึ้นมานะครับ ผมกดเข้าไปประมาณสามวิ ครับผมกดกดเข้าไปก็คือ อย่ากดเบาจนเกินไป ถ้ากดเบาจนเกินไปปุ๊บมันก็จะไม่รีเซ็ตนะครับ หรือถ้ากดแรงเกินไปมันก็ทำให้ปุ่มเสียนะครับ ให้กดกำลังดีนะครับ แล้วก็ค้างไว้ประมาณสามวิครับ ค้างไว้ประมาณสามวินะครับ
Reset success.
อ่าจะมีเสียงพูดว่ารีเซ็ตนะครับ ก็คือเราก็ เอาออกได้เลยนะครับ กล้องก็จะทำการรีเซ็ตตัวเองใหม่นะครับอ่านี่คือวิธีการรีเซ็ตตัวกล้อง เจ้า SebO MARU นะครับ อ่าวิธีการรีเซ็ตที่ถูกต้องนะครับ พอเราเสียบรีเซ็ตแล้วปุ๊บกล้องก็จะทำการรีเซ็ตใหม่ คราวนี้เราก็สามารถเชื่อมต่อ อ่าหรือเริ่มต้นการใช้งานของเขาได้ใหม่นะครับผม ครับกล้องก็จะหมุนนะครับ เวลาเรารีเซ็ตแล้วปุ๊บกล้องตัวกล้องเขาจะหมุน หมุนใหม่นะครับหนึ่งรอบอ่าครับผม อันนี้ก็จะเป็นการรีเซ็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปวิธีการสอนเสียบสาย power กับรีเซ็ตตัวกล้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วมีคลิปดีๆเด็ดๆอะไรมาสอนกันในโอกาสต่อไปไว้พบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้า
Please configure camera by B P hotspot or scanning code.
สำหรับวัน นี้ขอจบ คลิปสอนการรีเซ็ตไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ